หลวงพ่อครับ กระผมฝึกมโนมยิทธิได้แล้ว มีความศรัทธาอยากจะบวชที่วัดท่าซุงสัก7 วัน แต่นี้อยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่าบวชแค่ชั่วคราว7 วัน หลวงพ่อจะเมตตา อนุญาตหรือเปล่าหรือว่ามีอะไร
ไม่ขัดข้องแต่เวลาไปเป็นนาคต้องเป็นนาคก่อนนะ
ที่วัดท่าซุงเนี่ยเหรอ
ใช่ต้องมีระเบียบของวัดก่อน
โอ
ถึง้แม้ว่าจะได้แล้วก็ต้องซ้อมกรรมฐานก่อนแล้วศึกษาระเบียบของวัดก่อนแค่วันเดียวก็ต้องรักษาระเบียบเหมือนกัน
โอ
ศึกษาระเบียบแต่โผล่เพลไว้บวชแล้วไม่มีทางว่าถ้าทรง
้ โอ้มีกฎว่า
เอาเงินให้แล้ว10 ล้านก็ยังไม่รับเลย
10 ล้านน้องเขาไม่เอาเลยเหรอ
20ยังไม่เอา
โอ้โห อย่างนี้เขาเรียกว่ามักน้อยสันโดษนะไม่เอา
ไม่ใช่ระเบียบเขาระเบียบพระพุทธเจ้าต้องเป็นระเบียบ
โอ
คำว่าติทิยปริวาสอย่าลืมนะ
้ ครับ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 
ติทิยปริวาสที่ท่านนั่งอยู่